สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันท้องเสียบนรถ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ กวักกวักอื้อหือมะม่วงเปรี้ยวปี๊ดโอ้โหเธอ เปรี้ยวปรี๊ด เฮ้ย แซ่บอีหลี อยากกินอีก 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 เฮ้ย แต่ว่าเกิดไปท้องเสียกลางทางนี้ขึ้นมาทำไงเนี่ยเพราะวันนี้จะได้ไปจะไปบ้านย่าซะด้วยอ่ะ อุ้ยทำไงดี ทำยังไงดีนะ ใบมอนเสร็จหรือยังลูกฮะ แม่แม่เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว วันนี้ได้กินของเปรี้ยวไหมเนี่ยลูกคะ No way stay นมแยมภาษาโบราณเขาเรียกนมบูดยังไม่ได้กินเลยค่ะแม่อยากกินอยู่แต่ว่าไม่ได้กิน ปลาร้าลูกปลาเตรียมตัวออกเดินทางได้สามสองหนึ่ง ตะดาวตะดาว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  ดาว เดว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  ไปไหนคะเนี่ย ไปบ้านยายไง ไกลไหมคะแม่ ไม่ค่อยไกลนะลูกนะแค่ ข้ามจังหวัดเดียวเองอะแฮ่หยอกเล่นนี่เราอยู่จังหวัดไหนคะแม่นครราชสีมาแล้วบ้านยายอยู่จังหวัดไหนคะแม่อุดรธานีใกล้ๆนะแม่ใช่ไหมก็ใกล้อยู่ไงทำไมเหรอ แม่หิวขนมมาอยากกินมะม่วงด้วยอะสรุปจะหิวน้ำหิวขนมหรือว่าหิวมะม่วงนี่คะลูก หนูหนูหนูอยากกินทุกอย่างอะแม่ทั้งสองเลยทั้งขนมทั้งมะม่วงเดี๋ยวก็ท้องเสียหรอกกินหมาม่วงน่ะ แม่ไม่ใช่หมาม่วงมะม่วงอยากกินนะ คุณแวะซีเจสิ มินิมาร์ทสิคุณไม่เอาคุณผมไม่แวะให้นะผมไม่แวะให้จริงๆอะผมพูดเลยอะ นี่เหรอคนที่บอกไม่แวะแวะแล้วห้ามซื้อมะม่วงของของเปรี้ยวมากินนะ เฮ้ยค่ะ ไม่เกี้กินอยู่แล้วพ่อกับแม่ก็รู้นี่ว่าวันนี้ก็ต้องเดินทางไกล ป่ะป่ะไปซื้ออะไรเลือกเลยวันนี้ป่าเลี้ยงเองวันนี้พ่อเลี้ยงเองน่ารักแท้ล่ะ เฮ้ย พี่คะมีมะม่วงดองขายในนี้ไหมคะมีจะหนู เอากี่บาทดีจ๊ะขอยี่สิบนะคะคิดตังค์ไว้เลยค่ะ นี่จ้าขอบคุณนะคะพี่ อ้ายได้ของได้กินของเปรี้ยวแล้วอยากกินของเปรี้ยวพอดีเลยอ่ะ น้ำลายสอเลย น้ำลายแตกป๊อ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 กเลยอ่ะ รีบกินดีกว่ารีบกินดีกว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่มาเห็นหมดแล้วพ่อกับแม่ซื้อของเร็วๆนะหนูซื้อเสร็จแล้วหนูกินแล้วด้วยคิดตังค์แล้วด้วยโอเคเรเรเรฮะยายยยยยังแบน ปะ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  พ่อพ่อรู้บ้านเนี่ยว่ายางแบนแบนก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกค่อยไปเติม เพราะว่าพ่อขี้เกียจไปเติมพ่อจะรอให้มันระเบิดเหรอเนี่ยโอะ นั่นไงว่าไม่ผิด ปะปะอีกไกลไหมพ่อ โอ้ ตุ๊ด หืมใครตดในรถเนี่ยเหม็นชึงเลยเออหนูตดเองค่ะได้ขี้มาปะเนี่ยลูกฮะบอกแล้วไงตอนเช้าให้ขี้เฮ้ยแบบนี้เออจะอ้วกแตก นี่ลูกได้ขี้ไหมเนี่ยไม่ได้ขี้ค่ะ บอกให้ขี้ตอนเช้าก็ไม่ขี้เนาะบอกไม่ฟัง เอาก็หนูจะไปรู้ไหมล่ะ หืย ไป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  โอดเอ็ดโอ้ย ปวดขี้จังพ่อ มันมีห้องน้ำไหมอะหนูรู้สึกว่าหนูปวดขี้อะ เอ้า ตอนนั้นบอกไม่เห็นปวดขี้เลยนี่ลูก เอ้า ไม่มันมันเพิ่งปวดอะโอ๊ยมะม่วงดองทำพิษตายแล้วทำพิษของแท้เลยทำไงดีล่ะพ่อหนูปวดขี้อะ ผิดทางผิดทางผิดทาง ไอมาผิดทาง พ่อแวะปั๊มก่อนได้ไหมอะกลับไปปั๊มก่อนได้ไหมอะปั๊มไหนแต่มินิมาร์ทนู่นนะนะนะกลับไปมินิมาร์ทก่อนได้ไหมคะ อุ้ยผิวยังสปรีด ไม่ได้ลูกมาแล้วมาไกลแล้วด้วยพ่อขี้เกียจวนกลับไป น่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วหรือว่า ลูกไปกินอะไรมาฮะหนูแค่แค่ แค่แค่แอบกินมะม่วงดองมาเองค่ะแค่ถุงหนึ่งเองนะคะยี่สิบบาทได้แค่สี่ชิ้นเองอะ แล้วแม่บอกไม่เคยจำเลยนะอุ๊ยปรูดเละ เออคุณคุณลองลองลองฉันจะลองเออเออเออ นี่แม่ แม่หนูบอกว่าหนูให้แวะห้องน้ำหน่อยพ่อกับแม่ก็ไม่แวะ เห็นไหมเนี่ย แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ากินของเปรี้ยวขึ้นมาจากรถจากบ้าน มันจะเป็นอย่างนี้ไงเออหนูท้องเสียบนรถอะ ไม่เสียเลยเขาเรียกว่าขี้แล้ว ขี้โคตรเหม็นนะลูก เอาขี้มันก็ต้องเหม็นเป็นธรรมดาค่ะแม่หนูบอกให้แม่ไปแวะมินิมาร์ทก่อนแวะนี่ไม่แน่ไม่แน่มาร์ทก่อนเพราะว่าหนูไม่ไหวแล้วพ่อกับแม่ก็ไม่ยอมแวะให้อ่ะแล้วดูสิหนูก็เป็นอย่างนี้อ่ะ ขี้ลาดเลยเห็นไหม ไปคุณ ทิ้งลูกไว้นี่แหละอ้าวแม่ ไม่นะแม่อย่าทิ้งหนูไป หืมขี้กลิ่นขี้เต็มรถเลยคุณไปล้างรถเถอะปะคุณ เราผิดหรอที่ขี้ใส่ ใส่เราผิดหรอที่ขี้แตกบนรถน่ะก็ไม่ผิดนะ เหมือนปลาเน่าเลยอะ แม่รอหนูก่อนโดนเทซะแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย